สวัสดีวันนี้พูดถึงมิตร มิตรนะมิตรก็คือเพื่อนเพื่อน ที่เราคบด้วยนะอันนี้เราสังเกตให้ดีนะ ถ้าเป็นเพื่อนที่คอยปอกลอก คนที่คอยแต่ปอกลอกเนี่ยเขาก็จะพาเราไปเสื่อมอย่างเดียวเลย ส่วนเพื่อนที่แหมพูดจาดีหวานมีแต่ปราศัย แต่น้ำใจไม่มีความช่วยเหลือนี่ไม่มาเลยนะพูดเนี่ยดีเอาดีเขาว่านี่อันนี้ก็ให้พิจารณากันดูนะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่ เอ่อชอบประจบสพยกย่องนะครับเนี่ยต่อหน้า นินทาเอ้ยโทษ <laughs> ต่อหน้าที่พูดจา เอาใจดีพอรับหลังก็นินทาเจ้านายอย่างนี้ก็เยอะเหมือนกัน เพื่อนคนนี้ก็เป็นคนที่ว่า เอ่อชักชวนไปอบายมุขดื่มเหล้าเที่ยว อันนี้พาแต่พาให้ทางทางฉิบหายเนี่ยเนี่ยก็คือเพื่อนอย่างนี้นี่เพื่อนแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อนก็เลยไม่ใช่เพื่อน ถ้าเพื่อนเนี่ยมันต้องเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ ท่านบอกว่าให้พึงหลีกเลี่ยงไปให้ไกลๆเพื่อนพวกเนี้ยพวกมิตรปอกลอก ปอกลอกคือคอยเอาแต่ผลประโยชน์เราอย่างเดียวอ่ะอืม นะ แล้วก็มันจะพาให้เสื่อม นะครับส่วนเพื่อนที่ประมาณว่าปากปลาใสทำพูดจาดีเอาอกเอาใจให้ยกยอให้เราหลงระเริงเงี้ย อืม แต่ว่าพอข้างหลังรับเราเนี่ยแม่พูดไปอย่างเลย นะทวนอีกอันนึงเพื่อนที่ชอบประจบอ่ะประจบเอาใจอย่างเงี้ยไก่เพื่อนที่ว่าชักชวนไปในดื่มสุราพาเที่ยวเตรเสพยาเสพติดอันนี้ก็ท่านบอกว่า ให้ห่างห่างห่างอยู่ห่างๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตเราแทนที่จะใช้เวลาที่มีประโยชน์ ไปทำอันสิ่งที่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่เลยกลายว่าไปเสียเวลา ตั้งนั่งดื่มเหล้านั่ง อะไรคบคนอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไม่น่าคบก็ ก็อย่าไปรังเกียจเขาเพียงแต่ว่าเราอะเอาตัวออกมาเท่านั้นเองนะไม่ได้ว่าให้รังเกียจคนเพราะว่ากุญแจดอกที่หนึ่งเนี่ยเวลาให้ความรักสรรพสิ่งให้สมบูรณ์แบบให้สมบูรณ์แบบก็คือว่าเราจะไม่รังเกียจใครเลยเราต้องรักจิตใจเราก่อนเพราะผ่านจิตใจเราที่ดีแล้วเราให้ความรัก แก่สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่ในการเลือกคบคนอันเนี้ยมันก็ต้องเลือกเลยเพราะว่าเวลาคนพาลเนี่ย คนพาลเนี่ยเอาไม่มีเหตุผลเอาแต่ขี้โมโหเอาแต่ใจตัวเองนะครับการคบเพื่อนอย่างนี้ต้องให้ระมัดระวังดูให้ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสนใจศึกษาเรื่องห้ากุญแจมหัศจรรย์จะให้เราไปอบรมที่ไหนก็ได้บอกเลยนะครับสวัสดี